เพิ่นได้ยินเสียง เสียงทั้งข้าง คือจั่งหม่องเฮาย่างกายเสียบเบ็ดมาแล้วนี่ เสียบเหยื่อกายมาแล้ว เสียงมันสิคือจั่งปลาถืกเบ็ด ปุ๊บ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 
อ๋อ เป็น
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮ็ดหยังกะได้ตั๋ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดยับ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 เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้กับทางช่องเฮ็ดอีหยังก็ได้ แต่ว่าเขาเว้าเป็นภาษากลางก็ทำอะไรก็ได้ คันผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแฮงเอิกแฮงใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นจั่งใด พากันไปจั่งใดมาจั่งใดบัดนี้
ครับ ก็มีนะครับ อิหยังนะ FC บ่แม่น FC ดอก พี่น้องนะครับ โอ้ ผู้เขาเจ้ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าแบบ ถ้าเรื่องเล่าเฮานี่มันก็จะดีอยู่ แต่ว่าเพิ่นอยากได้แบบบรรยากาศนำนะครับ แบบอยู่ในป่าเนี่ย อันนั้นอันนี้เนี่ย ให้มันได้บรรยากาศเนาะครับ มื้อนี้นะครับผมก็ตามคำเรียกร้องเนาะครับเนาะ
จักอุ้ม
จัดบรรยากาศให้เลยเนาะ
บรรยากาศ
บ่ทันเว้าอยู่ก็เริ่มคือกันครับ <laughs> ผู้นั่งก็ได้ <laughs> มันอยากงงเวงเวงเกินไปแล้ว อันผู้พิมพ์มันว่าให้มาเฮ็ดอยู่ในป่า มากดไลค์มาเบิ่งนำเด้อ บ่ซั้นข้อยนำฮอดเฮือนเจ้าเด้อ อีหลีเด้อ ข้อยจ้างแฮกเกอร์นำฮอดเฮือนเจ้าเลยนะ
อันนี้เข้าฮอดโคกฮอดป่าแม่นบ่เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนแอดวานซ์อย่างหนักเลย
ตามใจท่านผู้ชม
จากข้างเฮือน
<laughs>
เจ้าเข้ามาเบิ่ง <laughs> กดไลค์กดแชร์ข้อยนำเด้อเจ้า
จากข้างเฮือนฮอดป่ามับ
มับ
บอกว่ามันข้างผีป่าช้าซ้ำตัวบ่ล่ะ
อย่าเว้าแม่นเหรอ
แล้วคือจังเฟี้ยจังหยังหลายคักแท้ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย อยากได้ป่าเนาะ จัดป่าให้เลยเนาะ
ป่าเต็ม
ป่าเต็มๆ
ฮะ สิพาพี่น้องไปทางใดก็มื้อนี้
ม่วย บ่แม่นพูดทางพุ้นบ่ มีเรื่องหรือจั่งใด ฟังทางผมเดี๋ยวเป็น EP ต่อไปครับผม
เพิ่นว่า EP ต่อไปว่าซั่น อ้าวครับ บัดนี้เฮาสิไปหาอยากหากินคือเก่าล่ะครับมื้อนี้
เป็นเรื่อง
แต่ว่าเป็นเรื่องทางหาอยากหากินคือเก่านั่นละ สิไปใส่บงใส่เบ็ด พาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดมื้อนี้ มื้อนั้นยิงหนู มื้อนี้สิไปใส่เบ็ดปลาครับมื้อนี้ มีไอ้ทิดหำ
ซื่อแม่นบ่นี่
แม่น อยู่บ้านมีเล่านี่ซื่อไอ้ทิดหำเนาะครับเนาะ
ซื่อเจ้าคือเป็นซื่อเล่าเป็นตาบาย
ฮอดยามไฮ่ยามนานี่ละ แต่ว่าดำนาแล้วแล้ว เขาเจ้าก็ ตอนดำนี่เขาเจ้าก็นอนเฝ้าท่งเฝ้าเถียงเฝ้าท่งเฝ้าท่านั่นแหละครับ พอแล้วแล้วนี่ เขากำลังถอดหางไก่กำลังแตกกอนี่แหละครับ เขาเจ้าก็เข้าเมือนอนในบ้าน แต่ว่ายุคตะกี้นี่ ไปใส่ไสเพิ่นก็บ่แพงเด้ครับ ไปใส่ท่งใดก็ได้ นาพี่นาน้อง หรือว่านาผู้อื่น หรือว่านาเฮือนเคียง นาใกล้กันจั่งซี้ เพิ่นก็บ่แพงนะครับ ไปใส่ได้เบิด
คือแต่ก่อนแบบ
แม่น
ของกินมันหลาย สัตว์มันหลาย หลายกว่าคน
แม่น ยุคเว้าอยู่ในนี้ก็ประมาณจัก 30 กว่าปีขึ้นไปคือเก่าล่ะครับ ไอ้ทิดหำนั่นเพิ่นอยากไปใส่เบ็ดมื้อนั้น เพิ่นก็คิดแล้วละ เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะ เพิ่นก็เตรียมอุปกรณ์ คนเหยื่อ เตรียมเบ็ด เตรียมของ เตรียมแบตเรียบร้อย พอเพิ่นได้เรียบร้อยแล้ว ตกแลงมา อากาศเย็นๆ แล้ว ออกไปใส่ครับ บัดนี้เพิ่นออกไปนา เพิ่นคิดไว้แล้วละ มื้อนี้สิไปท่งพู้น เพิ่นว่า เพิ่นไปบัด ไปฮอด เพิ่นก็ไป พอดีไปฮอดยามมื้อแลง ใส่เบ็ดปลาต้องใส่แรงๆ จักหน่อยนะครับ ใส่ตะเว็นนั่นปลาเข็งน้อย ปลาซิวมันสิหลอน พอเพิ่นไปฮอดครับ ใส่ก็ว่าให้มันค่ำพอดีนะครับ มันแล้ว ใส่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ้อมท่งพู้นละ ท่งนั่น อ้อมไปเบิดละ มันก็สิมีเถียงเขาเจ้าอยู่นั่น เพิ่นก็อาศัยว่าสิพักเถียงนั่นละมื้อนั้น แต่ว่าไปผู้เดียวเพิ่นก็สินอนพักเถียงนั่นละ ยามมื้อเช้าจั่งสิเมือ ความคิดเพิ่น พอเพิ่นใส่แล้วแล้วบาด ใส่เบ็ดเรียบร้อย เพิ่นก็มาดังไฟ กินข้าวลงข้าวแลง เฮ็ดแนวอยากแนวกินเพิ่นผู้เดียวเพิ่นนั่นละ กินแล้วแล้วทุ่มกว่าๆ ได้เวลายามเพิ่นครับ เพิ่นก็สิเริ่มยามแต่ทางพี้ละก่อน เพราะว่าใส่อ้อม อ้อมท่ง เพิ่นก็ยาม เริ่มยามไป ยามไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พอยามไปได้ประมาณจักเที่ยวหนึ่งนี่ ก็บ่ทันได้มีหยังครับ ยามเที่ยวหนึ่งนี่ ปกติอยู่ เพราะว่ามันบ่ทันได้เดิกนะครับเนาะ เพิ่นก็มานั่งเซาเมื่อยผู้เดียวเพิ่นนั่นละ บาดนี้เพิ่นสิเริ่มเที่ยวสองบาดนี้ แต่ว่าเถียงนั่นก็เป็นตาย้านอยู่เด้ มันสิเป็นเถียงคุ้มๆ มีต้นบักทัน ต้นพุทราล่ะครับ คุ้มเถียง แต่ว่าคันยามมื้อเว็นนี่ อากาศมันสิเย็น เป็นตาอยู่ เป็นตานอนเว็นนั่นล่ะครับ แต่ว่าตกยามมื้อคืนมา มันบ่เป็นจั่งซั้น ตกยามมื้อคืนมา มันเป็นตาย้าน มันเป็นตาอำนะครับ ภาษาบ้านเฮาเอิ้น มันเป็นตาอำเฮานี่ล่ะ บัดเที่ยวที่สองนี่เพิ่นเริ่มครับ มันเริ่มไปแล้ว ย่างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เบ็ดก็หลอนดี ปลาก็บ่ค่อยถืก เพิ่นเลยไปยืนเสียบเบ็ดหลังนั่นอยู่ เสียบเหยื่อน่ะ เบ็ดมันหลอน เสียบเหยื่อปุ๊บ พอกำลังเสียบเหยื่อนี่ เพิ่นได้ยินเสียง เสียงทางข้าง คือจั่งหม่องเฮาย่างกายเสียบเบ็ดมาแล้วนี่ เสียบเหยื่อกายมาแล้วนี่ เสียงมันสิคือจั่งปลาถืกเบ็ดนี่ มันสิปุ๊บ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 
อ๋อ เป็นเสียงน้ำกระจายออก
แม่น เสียงดิ้น ปลาดิ้นครับ เสียงนี่ปลาสิดิ้น เดี๋ยวกูเสียบเหยื่อหลังนี่ก่อน กูจั่งสิขึ้นไปเบิ่งหั้นนะ เพิ่นว่าเพิ่นย้านมันหลุดครับ ย้านปลาหลุดเบ็ด พอเพิ่นเสียบแล้วแล้ว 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 ปั๊บ เสียงมันบ่ได้อยู่หม่องเก่าเลยครับบัดนี้ เสียงมันหยับเข้ามาอีก คือจั่งคล้ายๆ ว่าย้อนขึ้นไปจักสามสี่หลังนี่นะ ฟังเสียงทีแรก บาดนี้มันหยับขึ้นมาอีกจักหน้อย เสียงนั่นมันสิปุ๊บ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  บัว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  คือจั่งปลาดุกปลาค่อใหญ่ถืกละดิ้นน่ะนะครับ ดิ้นน้ำบัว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  มึงคักละบาดนี้ ซั่นเพิ่นว่า พวมว่าสิย่างคืนไปครับ กำลังว่าสิย่างคืน เสียงมันบ่ได้อยู่ทางข้างครับ บาดเสียงมันอยู่ทางหลังพี้ ทีแรกเป็นเสียงปลาครับ อยู่ทางหลัง ดิ้นปุ๊บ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  คือเก่า ว้า ปลาอยู่ทางหลังมันสวบเหยื่อบ่ มันสวบมดสวบแมงบ่ เพิ่นว่า หลังจากนั้นเพิ่นก็ยังคิดว่าปลาอยู่เด้ครับนั่น เพิ่นก็คิดว่าปลาสวบมดสวบแมงซั่นเพิ่นว่า เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ ออกจากนั้นปุ๊บ เสียงย่างครับบัดมันสิเป็นเสียงน้ำ จ๋อม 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 มันงาหน้าดำใหม่แม่นบ่ครับ ข้าวกำลังแตกกอกำลังถอดหางไก่เพิ่นเอิ้นนี่ น้ำบ่เลิกเลยครับ น้ำเคิ่งแข้ง เพราะมันเป็นนาดำเนาะตะกี้ เสียงจุ๋ม จุ๋ม จุ๋ม แม่นเสียงปลาคือสิเสียงจั่งซี้ เพิ่นว่า
แต่ว่าบริเวณนั้นบ่มีต้นไม้ใหญ่แม่นบ่ครับ
บ่ บ่มี
บ่มีอีก คิดว่าสิเป็นอิหยังที่เหี่ยมาจากฟ้าแล้วหล่นแม่นบ่
บ่มีหยัง บ่ บ่มี
ไฮ่นาเป็นแปนเลย
ไฮ่นาเป็นแปนโล่งๆ โลด <coughs> ช่วงนั้น เพิ่นว่า เสียงปลาคือสิเสียงจั่งซี้ แล้วมันคิดในใจนะครับว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว บาดก็ทีแรกก็อยู่ไกลอยู่เด้ จุ๋ม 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 เข้ามาใกล้เรื่อย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกแล้วครับนี่ รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้ว แต่ว่าคิดอยากไปหันกลับไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้กล้าหันนะครับ แต่ว่าฮู้แล้วว่าจั่งใดก็บ่แม่นคน เพราะว่ามันบ่มีแสงไฟมาหา แล้วตอนใส่อยู่นั่น มันบ่มีคนย่าง แต่ว่าคิดในใจว่า คันแม่นคนอีหลีน่ะ มันคือสิผ่าน้ำมา มันคือสิบ่ย่างบ่เอิ้นน่ะนะครับ พอคิดได้ส่ำนั้น มันหยับเข้ามาอีก จุ๋ม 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 จุ๋มเข้ามา ความคิดลาวตอนนั้นอยู่ประมาณจัก 10 กว่าก้าวนี่แหละ ในใจนี่เต้นแล้วครับ ในใจนี่ เพราะว่าแต่กี้เพิ่นฮู้เนาะครับเนาะว่า ลักษณะแบบนี้นี่ มันต้องบ่ปกติแล้ว 10 กว่าก้าวนี่ ในใจเพิ่นคิดนี่ เต้นแล้วครับ ใจเต้นตุ๊บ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 แล้ว เอากูแล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่า แฮงมาผู้เดียวอยู่ นั่นเพิ่นว่า บาดนี้พอคิดได้ส่ำนั้น เพิ่นก็จับสมวกแน่นแล้วครับ บาดนี้ แต่ว่าบ่ทันได้กล้าหันไปเบิ่งเด้ เพราะว่าหาหันไปมันตึงนะครับ หามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้น่ะนะ ต้องตั้งใจซะก่อน ตั้งสติซะก่อน เพิ่นว่า มันก็หยับมาอีกบาดนี้ จุ๋ม จุ๋ม จุ๋มมาจักสี่ห้าก้าว มาอยู่ประมาณจักสี่ห้าก้าวนี่ครับ ทางหลังบาดนี้ บ่ไกล แต่ว่าขนคิงนี่ลุกแล้วครับ บาดนี้ ขนนี่เริ่มลุก วูบ แล่นขึ้นหัวแล้ว ตอนนั้นรู้สึกคักแล้ว คันสิแม่นคน สิแม่นผีอีหลีนั่นบ่ คิดในใจ กูจั่งใดคันมาใกล้กว่านี้ กูต้องตั้งเอาแล้วครับ บาดนี้ ซั่นเพิ่นว่า กูสิหันไปจับสมวก หันกลับไปกูสิใส่มันโลด ซั่นเพิ่นว่า คิดในใจครับ ออกจากนั้นมาอีหลี เสียงจุ๋ม จุ๋ม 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 จุ๋มมา ระยะทางหลังนี่ครับ ใกล้ๆ นี่ ใจเต้นตุ๊บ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  กั้นใจได้ หนึ่ง สอง สาม เพิ่นหันครับ บาดนี้หันปุ๊บไป มันบ่มีล่ะครับ บาดนี้ มันบ่มีหยัง น้ำก็บ่ติง มันก็นาดำใหม่นะครับเนาะ น้ำก็ใสๆ มันก็ ข้าวก็บ่ทันได้สูงใหญ่ ข้าวก็เพียงหัวเข่านี่ เป็นจั่งใดล่ะกูบาดนี้ เพิ่นว่าเอากูคักแล้วบาดนี้ เพิ่นก็เลยว่าตอนนั้น กูบ่ยามแม่มันดอกทางนี้ ซั่นเพิ่นว่า กูบ่เอาแล้วทางนี้ เซายามนั่น กลับครับ บาดนี้ เพิ่นฟ้าวย่างกลับ เพราะว่าเพิ่นย้านเพิ่นอยู่ผู้เดียว เพิ่นเลยฟ้าวย่างกลับ กลับไปเถียง ไปสั่งใจเจ้าของอยู่ ทีแรกว่าสิอยู่สอดแจ้ง กูสิกู้เบ็ดเมียบ่ ซั่นเพิ่นว่า
บ่ถืก
คือเป็นจั่งซี้ เออ เบ็ดก็บ่ถืก บาดนี้เพิ่นตัดสินใจได้ เอ้า กู้กะกู้ ซั่นเพิ่นว่าบาดนี้ คิดย้านแล้วครับ บ่อยากอยู่แล้ว อยู่ผู้เดียวนี่ เพิ่นก็เลยฟ้าวกู้เบ็ดครับ กู้ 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 กู้ไปเรื่อยๆ กู้ กู้ กู้มา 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 ไปทางเก่าน่ะเด้ครับ กู้เบ็ด ไปทางเสียงจุ้มๆ นั่น แต่ว่าย้านอยู่แฮ่งอดเอา เพราะว่าสิกู้เบ็ดเมือแล้ว คนย่างปกติก็สาดไฟไปธรรมดานะครับ มันบ่มีหยัง ข้าวมันก็เป็นแปนนะ งานนาเป็นแปน เพิ่นก็ฟ้าวกู้ครับ กู้ กู้ย่างอ้อม อ้อม อ้อมมาทางพุ้น อ้อมมา โล่งใจแล้วครับบาดนี้ เบ็ดสิเบิดแล้วกู้นั่น เพิ่นสิได้เมือ อ้อมมาเรื่อยๆ ใกล้สิเบิดเบ็ดแล้วนั่น เพิ่นก็โล่งใจสบายใจละ กู้มา กู้มา มาฮอดหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายปุ๊บ เพิ่นก้มครับ ก้มถอดเบ็ดแม่นบ่ ก้มถอดเบ็ดเฮานี่ ปกติแล้วนี่ คงเสียบเบ็ด เพิ่นก็ตีเหยื่อออกเนาะ ตีเหยื่อแปะ แปะออกให้มันหลุดจากเบ็ด เหยื่อขี้ไก่เดือนนะครับเนาะ เพิ่นก็มากอเบ็ด กอเบ็ดปั๊บ ในใจนี่มีแฮงแล้วว่าเพิ่นกู้เบ็ดเบิด เพิ่นสิได้เมือ พอกู้เบ็ดเบิดแล้วเรียบร้อย หันเท่านั้นล่ะครับ หันปุ๊บ ตึงโลด ตึงหยังติครับ ตื่นแฮงบาดนี้ บ่ตึงจังได๋ครับ หันกลับไป มันสูงเทอเลยอยู่ครับนี่ สูงอยู่ เป็นคือหมอกนี่ เว้าง่ายๆ สูงแฮง สูงส่ำปลายไม้ เป็นคือหมอก
กะว่าประมาณจักเมตรครับสูงนี่
ห่วย มีแล้วหว่าง 10 เมตรนี่มีแล้ว
โอ้
เมตรนี่มีแล้ว
โอ้
10 เมตรนี่มี
10 เมตร ตึกจักชั้นเลยนะ
ปลายไม้โลด ปลายไม้ใหญ่เฮานี่โลด
เกินแถวนั้น เกิน แถวนั้นบ่มีต้นไม้สูง บ่ ต้นไม้ใหญ่เป็นตาสิคิดไปได้เลยแม่นบ่
แถวนั้นบ่มีเลย แต่ว่ามันสูงแฮง สูงเทอเลอ เว้าง่ายๆก็สูงกัน คันแม่นบ้านเฮาก็คือซุมื้อนี่ เขาก็สิว่า นี่เขาก็สิว่า วางสูงคือเปรตนั่นนะครับ เพียงปลายไม้นะ แต่ว่ามันบ่เป็นโตเด้ มันบ่เป็นแบบชัดเจน มันเป็นคือหมอกนี่ครับ
เงาดำๆ
บ่ดำ ขาวๆ เป็นขาวๆคือหมอกนี่ แต่ว่าเป็นทรงคนยืน แต่ว่าสูงยืนกวมคันแทอยู่จังซี่ครับนี่ คันแทเฮาสิย่างไปนี่ ยืนกวมอยู่จังซี่
โอ้
จังซี่
โอ้ คันแทอยู่วางขาเลย
แม่น ยืนเหยียบงานนานี่ คันแทอยู่วางขาโลดนี่ คันแทนานี่ ยืนอยู่จังซี่ หันมาตึง ตื่นแฮงครับบาดนี้ สั่นตึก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  เฮ็ดจังใดกู คนมันสิสวอยนะครับ เพราะว่ามันเห็นกาม มันสิช็อก ข่มเจ้าของไว้ว่าจังใดกูก็ต้องไปให้ได้ ตัดสินใจได้ส่ำนั้นแหละครับนั่น บ่มีหม่องไป คนมันตื่นแฮง สิไปทางหลังก็บ่ไป สิไปทางหน้าก็บ่ไป มันไปบ่ถืกนะครับ ตัดสินใจได้ไปนี่ละ ลอดวางขานี่ละ หลับตาย่างลอดหว่างขาโลด ลาวน่ะ ลอดหว่างขาไปนี่ ของยืนกวมจังซี้เนาะครับเนาะ มันใกล้แฮง ลาวตื่นแฮง ลอดหว่างขาลาว ลอด ลอด ลอดไปนี่ ขนาดย่างลอดนี่ ขานี่ยังสั่น จึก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  ขาสั่นๆ ครับ ย่างบ่อยากออก เพราะว่ามันเห็นคักโพด ขาวจากผาก สูงใหญ่ เป็นโตคนนี่แหละครับ แต่ว่ามันเป็นหมอก มันเป็นถั่วๆ ขาวๆ มันเป็นลักษณะคือควัน พอลาวย่างวิด ย่าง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 ไปจักหน่อย ย่างวิดส่ำนั้น มันเป็นเบาคิงครับบัดนี้ ลาวว่ามันเป็นเบาคิงขึ้น เพราะว่ามันออกจากหม่อง ออกจากหม่องนั้นมาได้ เป็นเบาคิงขึ้น
ไม่เห็นซื่อๆ แต่ว่าบ่เฮ็ดอิหยังแม่นบ่
บ่ บ่เฮ็ดหยัง
มายืนซื่อๆ นี่
ยืนซื่อๆ นี่ คือเพิ่นแพงบ่นั่นนะ เพราะว่าใส่เบ็ดน่ะมันบ่ได้ปลาน่ะ มีแต่หลอน คือกูบ่ได้ขอลาวบ่ กูบ่ได้ขอลาวบ่ ซั่นลาวว่า แต่ว่ามื้อนั้นบังเอิญลาวก็บ่ได้ขออีหลี ลาวบ่คิดพ้อ มื้อนั้น พอย่างออกมาเป็นเบาๆ คิง มันก็บ่ได้อยู่ไกลเถียงเด้ครับ ลาวมาฮอดเถียงปั๊บ ลาวเก็บของเก็บหยังกึบกับกึบกับกึบกับแล้ว เฮ้ย กูตาลายบ่นั่นนะ เฮ้ย กูย้านโพดบ่ ทีแรกนั่น ได้ยินเสียงน้ำนั่น เฮ้ย กูตื่นโพดบ่ เฮ้ย กูคิดหลายโพดนั่นนะ เพิ่นบ่คักใจนะครับ เพิ่นก็เลยสาดแบตขึ้นไปเบิ่ง สาดแบตขึ้นไปว่านี่ ยังอยู่คือเก่าครับ ยืนเทอเลออยู่จังซี้ สูงๆ ใหญ่ๆ ขาวจูนพูนอยู่ ตัดสินใจได้ส่ำนั้น หยังบ่หยังกะซ่างแล้ว ได้ของแล้วแล่นครับ บาดนี้ ฮวบของได้ บ่ได้แล่นนำคันนาเด้ครับ แล่นผ่าน้ำไปเลย แล่นผ่าคันนานี่ จุ้มจุ้มจุ้ม ฟ้าวแฮง เพิ่นย้าน เพราะว่าเพิ่นไปผู้เดียว แล่นจนฮอดบ้านพู้นแหล้วครับ เพราะว่าเพิ่นไปใส่มันบ่ไกลปานใดเด้ ออกจากบ้านไปบ่พอกิโลเด้ครับ แต่ว่ามันเป็นบ้าน แต่กี้มันเป็นบ้านบ่ทันได้เจริญคักนะครับเนาะ
แต่ว่าหม่องไปใส่บ่แม่นนาเจ้าของแม่นบ่
บ่ บ่แม่นนาเจ้าของ
เป็นนาญาติพี่น้อง
นาญาติพี่น้องนาคนใกล้เคียง
คนใกล้เคียง
คนฮู้จักกันนี่นะครับ แต่ว่าแต่กี้ไปใส่ไสเขาเจ้าก็บ่แพงดอก เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้แพงไฮ่แพงนาคือซุมื้อนี้
ปูปลานาน้ำมันหลาย
แม่น ใส่ไปโลดครับ ใส่ไปจั่งใดก็ใส่ไป ลัดไปไสก็ซ่าง บ่มีคนแพงกัน บ่มีคนว่ากันแต่กี้ ใส่พอได้อยากได้กินซื่อๆ ขายก็บ่ได้ขายครับแต่กี้นะ เพราะว่ามันบ่มีตลาดพร้อมอยู่บ้าน มีก็บ่มีผู้ซื้อ เพราะว่าข้อยก็พอหาได้ เจ้าก็พอหาได้น่ะนะครับ มันบ่ได้มีคนซื้อกันกิน
มีแต่แลกเปลี่ยนกันเอาโลด
แม่น
เจ้ามีปลา ข้อยมีไก่ ก็มาแลกกันไปเลย ก็แลกกันแล้วกันไป
มีแต่ว่ามื้อนี้ข้อยได้หน่อไม้ เออ เอาไปแกง เจ้าได้ปลา เอามาปิ้งจั่งซี้นะครับ แต่กี้น่ะ มันบ่อึดอีหลี พอได้ส่ำนั้นลาวก็ไปแล้วครับบัดนี้ ฮอดเฮือนนั่นล่ะ ลาวก็บ่เว้าสู่ไผฟังดอก ยามมื้อเช้ามานี่ จั่งถามลาวครับ เพราะว่าเฮือนมันใกล้กันเนาะ ไอ้ทิดหำ มื้อคืนนี่ได้ยินว่าเจ้าไปใส่เบ็ดบ่ นั่น เจ้าได้บ่ หมานอยู่บ่ หมานแม่มึงติ ซั่น มึงว่ากูไปพ้ออีหยังมื้อคืนนี่ เจ้าไปพ้ออิหยัง พ้อผีหลอกบ่ ผมเว้าพะโล้เพิ่นนะครับ เจ้าไปพ้อผีหลอกบ่ เจ้าคือบ่ได้ มึงคือสิจัก โอ้ย ข้อยก็เดาแล้วเนาะ ปกติไปผู้เดียว มันตั้งจักเป็นวะ แม่นอีหลีซั่น กูก็ไปเห็นอีหลี เจ้าเห็นจั่งใด ก็เห็น ลาวก็เว้าสู่ฟังคือผมเว้ามานี่ล่ะ ลาวก็เว้าสู่ผมฟังคือจั่งลาวเว้ามาเดี๋ยวนี้ล่ะ ผมมาสอนให้ฟังนี่ล่ะ บาดลาวว่า โอ้ย กูบ่ไปอีกดอกจักเทื่อทางนั้น มันเป็นจั่งใด มันบ่เป็นตาหมานว่าซั่น มึงอยากลองไปอยู่บ่ ว้าย ผมก็บ่ไปแหล้วเนาะ หลังจากนั้นมาลาวบ่ไปอีกจักเทื่อครับทางนั้น เพราะว่ามันเป็นตาย้านแล้ว ลาวก็บ่กล้าไปแล้ว คือจั่งว่าบ้านเฮานี่เนาะ ตารุ่นก่อนๆ นี่ผมก็ไปอยู่เด้ ผมเคยไปไต่ฮอด ผมเคยไปไต่ฮอดขี้กระบองพุ้นเด้ครับ อันขี้ตกแหม รุ่นผมทันเด้ ทันขี้ตก ขี้กระบองไต่แบบ ไต่ไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์น่ะนะ